อยู่ที่ตัวจะฉีกไปทางไหนอ่ะ มา ไป หันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วก็ใส่แล้วเนาะหันปั๊บปั๊บปั๊บป้ายแตงป้างแต่และจัดเลย อ่า ฉีกกว้างๆนะฉีกกว้างๆหน่อยมันจะได้มีพื้นที่หน่อย ปั๊บปั๊บบินแม่นพวกหลาป้าง จับใจเออ สอง แมนปั๊บปั๊บ อีเป็นยังไง หามุมกว้างเวลามันแตะบอลมันจะได้เหลี่ยมเลยนะครับ มันจะได้มีทิศทางเลย เหลี่ยมนี่แม่นปึ้งแตะนิดเดียวปุ๊บเดี๋ยวมันเหลี่ยมมาเลย นั่นแหละ มันสามารถเปิดได้ทำอะไรก็ได้เหลี่ยมมันจะมาเลยถ้าแคบเมื่อไหร่มันยิ่งไม่เห็น อีกกว้างป้างเห็นเหลี่ยมเลยนะ ดีแม่เห็นไหมครับจังหวะมันจะแตะปั๊บเลย จะได้เปรียบไม่ได้เปรียบตอนนี้นี่แหละครับ หนีดูดูไฟที่ตาม ถ้าไม่หนีเขาก็อยู่กับที่มันก็ได้เปรียบแหละครับ ถ้าเมื่อไหร่เรารู้จักหนีตัวประกบเลย ไฟที่ตามก็ได้ หนีทุกลูก ไฟที่ตามท่านครับ ยิ่งตรงกลางอ่ะยิ่งต้องหนีตัวประกบตลอดแหละครับเวลาจะเอาบอลเรียกบอล นั่นแหละ กว้าง ถ้าแคบไม่เห็น ดี นิดเดียว speed นิดเดียวนะ speed สักร้อยเทื่อนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคนที่ตามมันก็เหนื่อยครับ ว้าวมันแรงเกินที่รัก